สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องเล่าพื้นบ้านของไทยๆบ้างนะคะ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หกนะคะ ชื่อว่าเรื่อง ตาอินเทวดา เรื่องก็มีอยู่ว่า ตาอินเทวดาเนี่ย แกทำตัวเองให้ลอยขึ้นสูงคือสามารถเหาะได้ ทำสิ่งที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์อื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง เพราะได้ศึกษาวิชาจากพระอาจารย์ดี เรื่องของตาอินเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ต่อรัชกาลที่หก แล้วแกก็ยังโด่งดังมาก แม้กระทั่งจนสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ยังมีคนศรัทธา เล่าเรื่องของแก สู่กันฟังอยู่เสมอๆ ติดต่อกันมาอย่างไม่เบื่อหน่าย จนในถึงรัชกาลที่เจ็ด ก็มีผู้บันทึกย่อเรื่องที่เคยได้ยินเล่าเรื่องได้ยินชื่อตาอินเทวดาในรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะคะในประมาณพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า ก็มีท่านผู้ใช้นามปากกาว่าพยัคฆ์ใต้ ได้รวบรวมเรื่องราวของตาอินเทวดาเอามาจัดพิมพ์ ประกอบกับว่าที่เคยได้ยินมาบ้าง พิจารณาเห็นว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลวไหลเสียทีเดียว เนื้อหาสาระของเรื่องก็เป็นจริงอยู่บ้าง ดังนั้นในแต่ละข้อในแต่ละความสนใจก็จะเน้นเอาสิ่งที่สำคัญสำคัญเอามาเผยแพร่เพื่อยืดอายุเรื่องที่ประหลาดและพิสดารไว้อีกช่วงหนึ่ง ตาอินแกมีชื่อเสียงที่โด่งดัง เพราะชอบทำอะไรแปลกๆ มหัศจรรย์ สิ่งที่แกได้มาก็คือแกได้มาจากวัด เพราะว่าแกบวชอยู่ที่วัดสวนสวรรค์ สมัยนั้นยังไม่ได้เป็นวัดร้าง เรียกตาอินตามสมณเพศว่า พระอินหรือท่านอิน พระอินบวชอยู่คู่กับพระเอี่ยม ในวันหนึ่งได้มีพระธุดงค์ชื่อหลวงพ่ออั๋น ได้แวะมาเยี่ยมท่านสมภารคง หรือหลวงปู่คงที่วัดสวนสวรรค์ พระภิกษุอินเห็นหลวงพ่ออั๋นเข้าก็รู้สึกศรัทธา เลื่อมใสท่านมาก จึงรีบนำหลวงพ่ออั๋นไปหาหลวงปู่คง และได้สนทนาปราศัยก็ทราบว่าหลวงพ่ออั๋นได้อยู่ประจำในถ้ำเขากบที่นครสวรรค์ ท่านว่าเหมาะสำหรับฝึกจิตใจดี พระอินทร์ ก็ได้ยินกิตติศัพท์วิชาอาคมดีของหลวงพ่ออั๋นจากหลวงปู่คง ทำให้อยากเรียนบำเพ็ญทางจิตบ้าง จึงได้ลาหลวงปู่คงเดินทางไปหาหลวงพ่ออั๋นที่ถ้ำเขากบ ปากน้ำโพนครสวรรค์ พร้อมกับพระเอี่ยม เมื่อไปพบประกราบไหว้หลวงพ่ออั๋นแล้ว แล้วก็ได้บอกความประสงค์ของตนจะมอบตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากับหลวงพ่อ หลวงพ่ออั๋นท่านก็บอกว่าต้องใช้เวลาเรียนถึงเจ็ดปีเชียวนะ พระภิกษุอินตั้งใจมั่นคง เจ็ดปีก็เจ็ดปี ขอให้สำเร็จเถิด ส่วนพระภิกษุเอี่ยมทำท่าจะตกใจ แต่เห็นท่านอินเต็มใจเรียนก็ไม่ย่อท้อ ก็พลอยเข้าไปเรียนด้วย ทั้งสองเรียนไปท่านอินก็ขวนขวายตั้งใจเรียนเป็นอย่างยิ่ง เรียนไปได้ระยะหนึ่ง ท่านเอี่ยมก็บอกกับท่านอินว่า โอ้ย ปวดศีรษะ ขอกลับวัดก่อนเถอะนะไม่ไหวแล้ว ท่านอินก็ไม่ได้ขัดข้อง ได้ไปลาหลวงพ่ออั๋น ท่านก็ไม่ได้ขัดข้อง ยังย้ำว่า วิชาที่เรียนนะ ได้เล็กน้อยก็อย่าทิ้งเสีย ควรใช้ให้มีประโยชน์ก็แล้วกันนะท่าน เสร็จแล้วก็ได้ลาอาจารย์และสหายออกเดินทางกลับ ซึ่งในสมัยนั้นต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนเสียทีเดียว ฝ่ายท่านอินเมื่อตั้งใจเรียนต่อมาอีกไม่นาน อาจารย์ก็คือหลวงพ่ออั๋นก็บอกว่า อ้าว ไอ้ที่ร่ำเรียนมานะ พอได้แล้ว กลับวัดได้ ตอนกลับก็ไม่ต้องเดินกลับนะ อย่างท่านเอี่ยม ท่านอาจารย์อั๋นให้ท่านอิน นั่งที่ท้ายถ้ำแล้วก็หลับตา อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมตาก่อนนะ ให้ลืมต่อเมื่อก้นได้สัมผัสกับพื้นดิน ที่ป่าช้าวัดสวนสวรรค์ พอท่านสั่งแล้วก็ให้ปฏิบัติทางจิตตามคำสั่งของท่าน ก็เข้าใจว่าเป็นการอธิษฐานจิต เมื่อให้ถึงป่าช้าวัดสวนสวรรค์แล้ว ก็ได้เข้าสมาธิในการเคลื่อนหายไปด้วยพลังฌานอภิญญา ที่เรียนได้คล่องแล้ว แล้วท่านอินก็ไปถึงวัดสวนสวรรค์ก่อนท่านเอี่ยมไปถึงเสียอีก ออกต้นทางจากถ้ำเวลากลางวันถึงป่าช้าในเวลากลางวันเดียวกัน ท่านเอี่ยมไปยังไม่ถึงวัดสวนสวรรค์ก็พบท่านอินยืนต้อนรับอยู่ที่วัด ก็แปลกใจจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเป็นท่านอิน จึงได้ถามขึ้นมาว่า อ้าว ท่านเดินกลับมาอย่างไร พอหายข้องใจไปได้บ้าง เมื่อฟังคำท่านอินบอกเท่าที่จะบอกได้ ท่านอินเมื่อกลับมาอย่างผู้สำเร็จวิชาพร้อมทั้งท่าทางที่สันโดษมากขึ้น แล้วก็ชอบอยู่ในป่าช้า นั่งนิ่ง ภาวนาอยู่เสมอ แม้เวลาค่ำคืนก็ยังนิยมเข้านั่งภาวนาในป่าช้า เช่นเดียวกับตอนกลางวัน ในสมัยนั้นยังเป็นสมัยเล่นหวยกอขอกันอยู่ จะออกเป็นตัวอักษร เช้าหน เย็นหน ส่วนท่านเอี่ยมก็ได้ไปขอหวยที่จะออก ท่านอินก็ให้ จนท่านเอี่ยมไปตั้งตัวได้ ในที่สุดท่านเอี่ยมก็ถูกและรวยไปหลายสิบช่าง ถึงขั้นเศรษฐีในสมัยนั้น แล้วก็ได้ลาสึกจากเพศสมณะไปเป็นเศรษฐีชาวสวน ส่วนชาวบ้านก็มาขอกันมากขึ้นมากขึ้น จึงสร้างความยุ่งยาก ให้วัดไม่น้อย ท่านอินจึงได้ปรึกษาหารือกับหลวงปู่คงเพื่อจะขอลาสึก และได้แสดงตนเหมือนไม่เต็มบาท เพื่อให้คนนั้นเกิดความเสื่อมศรัทธา ก็จะเลิกรบกวนไปเอง ต่อมาท่านก็จะสึกเป็นทิดอิน แล้วก็ชอบนั่งภาวนาอยู่ในป่าช้าเป็นวัด บางคนก็ไม่เชื่อถือในกิริยาที่แกล้งแสดงของทิดอิน บางคนก็กลัวผี ไม่กล้าตามไปรบกวนที่ป่าช้า ทิดอินเมื่อสึกแล้ว ผู้หญิงก็ไม่เกี่ยว การพนันก็ไม่เอา ดื่มเหล้าก็มีบ้าง แต่ไม่มึนเมาจนลืมตัว ปาฏิหาริย์ของทิดอินกับสหายที่เวียนดื่มเหล้าจากกะลามะพร้าว ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่เมา เหล้าก็ยังไม่ยุบ ในวันหนึ่ง ขอเหล้าสามคน สตางค์ไม่มีสักบาทเดียว ได้ไปหาทิดอินที่ป่าช้า โดยหวังจะพึ่งพาค่าเหล้าของทิดอิน ทนแค้นไม่ได้ก็นั่งเรือพายไปกินเหล้า สมัยนั้นจะเป็นเหล้าโรง จะกินกันที่แถวบ้านยวน ถึงบ้านยวนทั้งสี่ก็ขึ้นจากเรือเข้าร้านเหล้า ทิดอินก็บอกสหายว่า มีน้อยกินน้อยนะ สหายอีกสามก็ยอมรับ เหล้าโรงที่สั่ง เขาก็นิยมแล้วก็ริน ใส่ชามกะลา พวกสุราก็นิยมรับมาดื่มอีกหนึ่ง แล้วก็ส่งต่อจนรอบวงแล้ว ก็ตั้งต้นใหม่จะเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆ ส้มมะขามเปียกก็เป็นกับแกล้มที่ดีในสมัยนั้น วงเหล้าของทิดอินกับพวกก็เวียนดื่มกันหลายรอบแล้ว เวลาก็เป็นชั่วโมง กระทั่งบางคนมีอาการเมา แต่เหล้าในชามกะลาก็ไม่ยุบ รินมาเท่าใดก็ยังอยู่อย่างนั้น โดยไม่เคยสั่งมาเติมอีกเลย พอควรแก่เวลาแล้วก็ชวนกันกลับ ทิดอินดื่มเหล้าในชามกรุบเดียวหมด แล้วจ่ายค่าเหล้าไปหนึ่งสลึงเฟือง พอนักดื่มเหล้าวงทิดอินออกจากร้านไปแล้ว เจ้าของร้านเหล้าก็แปลกใจว่า เอ สี่คนนี่กินเหล้าเป็นชั่วโมง ทำไมเมากันก็มี แต่ทำไมหมดเหล้าเพียงแค่สลึงเฟืองไม่น่าเชื่อ ก็ได้ไปเปิดไหเหล้าดู ว่า เอ เปิดไหใหม่แท้ๆ เหล้าหายไปตั้งครึ่งไห เอ เขาก็ไม่ได้สั่งเพิ่มนี่นะ นั่งเฝ้าอยู่แท้ๆ ไม่มีใครกำกายมาไก่ ไหเหล่านี้เลย เหล้ามันยุบหายไปได้อย่างไรวะ หูชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องเล่าหาย ก็นึกว่าเป็นอภินิหารอีกรูปแบบหนึ่งของทิดอินคนเงียบ ปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งของทิดอินก็คือเรื่อง ปราบเสือสมิง เสือสมิงคือผู้มีวิชาพิเศษแก่กล้า อำพรางร่างเป็นเสือเที่ยวล่ากัดกินมนุษย์ได้ มีเสือสมิงปรากฏร่องรอยแถวสวนข้างวัดสวนสวรรค์ ถิ่นของทิดอินนั่นเอง ในคืนแรกเสือได้กัดหญิงชาวสวนตายไปหนึ่งคน ศพแหลกเหลวแทบไม่เหลือชิ้นดี มีรอยเท้าเสือปรากฏอยู่แถวแถวศพในกลางวันก็มีคนติดตามค้นหาล่าเสือจนทั่วบริเวณที่ควรจะมีก็ไม่มี แต่กลางวันก่อนคนตายจะมีเสือโคร่งเดินวนเวียนอยู่ตัวหนึ่ง คนก็กลัวแล้วก็หายไป แต่ระยะเวลาที่เกิดเหตุร้ายนี้ มีเรือประทุนลำย่อมย่อมลำหนึ่งจอดอยู่ข้างวัดสวนสวรรค์ ในเรือมีเจ้าของอยู่คนเดียว เป็นพระ พูดเนอๆอย่างคนเขมร ภายหลังจึงทราบว่าพระเขมรองค์นี้เป็นพระแก่วิชา บอกหวยก็แม่น และก็สนใจไต่ถามหาความจริงว่ามีใครเป็นคนเก่งอยู่แถวนี้บ้าง พระเขมรอยู่เรือองค์นี้ ชาวบ้านเรียกหลวงตาจริง แกคงได้รู้ว่าทิดอินเป็นคนดีมีวิชาอยู่แถวนี้ และต่อมาชาวบ้านก็ทราบว่าหลวงตาจริงเป็นเสือสมิง มีการตายเพราะเสือกัด ชาวบ้านทั่วๆไปก็พากันหวาดกลัว คอเราเพื่อนของทิดอินก็แจ้งไปหาทิดอินให้ช่วยกำจัดเสือ ทิดอินเห็นศพที่เสือกัดก็ได้แต่อุทาน อู้วะ บาปจริงๆเว้ย ไม่น่าเลย ต่อมาก็มีชาวสวนถูกเสือกัดตายเป็นรายที่สอง ถูกไส้กัดไส้กัดพุงเรี่ยราดขาดกระจัดกระจาย ทิดอินก็ไปยืนดูและก็เกิดการปรงสังเวชพึมพำว่า ปล่อยไว้เห็นจะไม่ได้แล้ว ถ้าเข้าป่าช้าต้องเป็นพบกัน มีคนที่ไม่รู้ว่าหลวงตาจริงเป็นเสือสมิง ก็ไปพูดด้วยความห่วงใยให้หลวงตาจริงระวังเสือไว้บ้าง และยังบอกคำของทิดอินว่า ถ้าเข้าป่าช้าก็คงพบกัน ในคืนวันนั้นเอง ชาวบ้านใกล้วัดสวนสวรรค์จะได้ยินเสียงเสือคำรามอย่างโกรธแค้น เสียงต่อสู้โครมครามน่าสะพรึงกลัว ดังมาจากป่าช้าวัดสวนสวรรค์ที่ทิดอินอยู่ มีพูดคาดคะเนกันว่า วันรุ่งขึ้นคงได้เห็นคนถูกเสือกัดตายอีกราย รุ่งเช้า คนก็ไปป่าช้าวัดสวนสวรรค์กันมาก ได้พบร่องรอยต่อสู้ ต้นไม้ย่อมย่อมหักกระจัดกระจาย มีเลือดเปรอะตามใบไม้กิ่งไม้ แต่ไม่พบศพใครบางคนก็ใจหายเกรงทิดอินจะเป็นอันตรายตะโกนเรียกเข้าไปในทางกระต๊อบทิดอินได้ยินเสียงขานรับพร้อมทิดอินเปิดประตูกระต๊อบออกมา จึงพากันโล่งอกทิดอินก็ยังพูดยืนยันว่าไอเสือตัวนั้นน่ะเสร็จเมื่อคืนไม่ได้ตายที่ต่อสู้แต่ไปตายรัง ทิดอินก็เปิดเผยแก่ผู้อยากรู้ว่าเสือตัวนั้นมันรู้ว่า ฉันจะเล่นงานมันมันจึงมาป่าช้าจะเล่นงานฉันเสียก่อน มันมาเจอควายธนูที่ป้องกันฉันอยู่แล้วก็เล่นงานมันเสียก่อนแล้วก็พากันเดินตามรอยเลือดไปถึงเรือเรือประทุนที่จอดอยู่ข้างวัดก็ได้พบกับหลวงตาจริงเลือดโทรมกายตายสนิทพากันเอาศพเสือสมิงในร่างของหลวงตาจริงไปเผาที่วัด ต่อมาก็ไม่มีเสือมารังควานอีกเลยปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือแสดงการเหาะขึ้นอากาศเพื่อเรียกเทพธิดามาหา ได้มีเพื่อนฝูงหลายคนที่เชื่อความสามารถ อันน่าทึ่งของทิดอินพากันไปขอร้องทิดอินให้เรียกเทวดามาให้คนดูบ้างทิดอินเมื่อมองเห็นเจตนาจริงจังของเพื่อนฝูงก็ไม่ได้ขัดข้องใดๆ แต่ขอให้นำแพรเพาะมาผูกต่อกันเข้าให้ยาวไม่น้อยกว่าสิบวา แล้วทิดอินก็ถือหางแพรข้างหนึ่งให้เพื่อนคนหนึ่งถือหางแพรอีกข้างหนึ่ง ตัวทิดอินต้องเหาะขึ้นในอากาศเทวดาจึงจะออกมาให้เห็น ขณะเทวดาออกมาให้เห็นนั้นห้ามพูดจาทักถามกันทั้งหมด เพื่อนยินยอมทุกอย่างเมื่อเตรียมการเสร็จทิดอินก็ค่อยลอยตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆทุกคนดูกันอยู่พอสุดสายแพรสายแพรเพราะที่ทิดอินตะโกนเรียกเทวดา เพื่อนทุกคนก็ได้ยินเสียงเรียกแล้วทุกๆคนก็ได้เห็นเทวดาเหมือนที่เขียนไว้ตามผนังโบสถ์แต่งตัวงดงามถือกระจับปีสีซอทำเพลงกังวานไพเราะมาในรูปของนางฟ้านางสวรรค์เป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นตัวทิดอินเหาะเข้าไปในหมู่เทพธิดาเหล่านั้นด้วย ขณะดูเพลินเพื่อนที่ถือปลายแพรเพาะข้างหนึ่งรู้สึกถูกกระตุกแพรเพาะก็หลุดมือเห็นแพรเพาะทั้งหมดก็ลอยตามทิดอินไปเห็นทิดอินเล็กลงเล็กลงจนหายวับไปกับตาพร้อมทั้งนางฟ้านางสวรรค์ก็หายไปหมดด้วยเสียงเพลงก็เงียบไปด้วย พอจบการแสดงการดูก็ต่างกลับบ้าน พวกคอสุราเพื่อนทิดอินก็ได้ไปแวะร้านร้านเหล้าของเจกโกแล้วก็พบทิดอินนั่งจิบสุราอยู่ที่นั่น เพื่อนก็ทวงถามถึงแพรเพราะทิดอินก็บอกว่า ขายถูกๆให้เจกโกไปแล้ว พวกเพื่อนไม่ว่าอะไร พอไปซื้อคืนจากเจกโกตั้งแต่นั้นมา ทิดอินก็มีชื่อใหม่ที่ชาวบ้านเรียกว่า ตาอินเทวดา